Miss Chinese Global Thailand สองพันยี่สิบห้า รอบเก็บตัวสุดคึกคักท่องเยาวราชแบบ Night Life สัมผัสกลิ่นอายวัฒนธรรมจีน จิบชาพาชิมเมนูสุขภาพ ปิดท้ายแฟชั่นโชว์ชุดกี่เพ้าละลานตา หลังจากออดิชั่นได้ ยี่สิบสอง สาวงามจาก แปดสิบ สาวงามมาเรียบร้อยแล้ว และหนึ่งในความเซอร์ไพรส์ของกองประกวด Miss Chinese Global Thailand สองพันยี่สิบห้า เมื่อน้องอันอันขาเหล็ก สาวน้อยพิการขาแต่หัวใจแกร่งก็เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสอง ร่วมเก็บตัว โดยทางหัวเรือใหญ่อย่างเฮียไบร์ทก้องภพ สิมะพิเชฐ เจ้าของลิขสิทธิ์เวที Miss Chinese Global Thailand สองพันยี่สิบห้า จัดหนักจัดเต็ม นำทัพ ยี่สิบสอง สาวเข้าร่วมเก็บตัวระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรม Grand China Bangkok ย่านเยาวราชกรุงเทพ
ก็ขอบคุณพี่ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนก่อนนะครับ ที่ให้ความสนใจมาในงานครั้งนี้ครับ แล้วก็การเก็บตัวรอบนี้ครับ เราถือว่าเราเป็นการรวมคนรุ่นใหม่ที่เป็นสาวหมวยเชื้อสายจีน รวมหัวใจของเขาเข้ามาเพื่อสืบสานความเป็นคนไทยเชื้อสายจีนครับ แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของจีนครับผม
อ่าเห็นความพร้อมของทั้ง ยี่สิบสอง คนเราเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆตั้งแต่เข้ามาวันแรกครับ เราเชื่อว่าน้องมีศักยภาพกันอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ก็เราก็ได้ทีมงานของกองประกวด เช่น อ่า พี่นกกับพี่จ่าเข้ามาร่วมเทรนน้องๆ ตอนนี้ผมว่าน้องๆก็พร้อมสำหรับเวที Miss Chinese Global Thailand แล้วครับ
ถามทางด้านผู้จัดการกองบ้างครับอ่าถ้ารอบเก็บตัวครับมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ครับ โอ้จริงๆมีกิจกรรมเยอะมากเลยครับ แล้วก็น้องๆก็ได้ได้เรียนได้ฝึกอะไรหลายอย่างใช่ไหมตลอด สี่ วันที่ผ่านมานี้นะครับ ก็มีทั้งมีภาษาจีนเนาะมีร้องเพลงมีมีแต่งหน้า แต่ยังไงก็ตามมันยังไม่จบเท่านี้ เพราะว่าหลังจากวันนี้ก็ยังมีกิจกรรมเรื่อยๆ ไปจนถึงตุลา ยังไงก็อยากจะฝากทุกคนติดตามนะ เพราะว่าจริงๆเห็นน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยมีความสามารถกันเยอะมากเลยนะครับ
อ่ะพี่ข่าวมาอยู่กับน้องๆสองสามวันแล้วเนาะเป็นไงบ้าง
ครับ โอ้โหเห็น
พัฒนาการของเด็ก
ครับ ก็เห็นแววหลายคนเรียกว่าทุกคนเลยดีกว่า แต่ว่ายังไงก็ตามก็ก็จะคนที่ชนะก็มีคนเดียวครับ เราก็ต้องตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็หนักใจแทนพี่ๆเขาเหมือนกัน
หนักใจ
เลือกยากจริง ๆ ครับ
อย่างทางกองทำไมเลือกไชน่าแกรนด์เลือกแหล่งเยาวราชเนี่ยครับเป็นที่เก็บตัวครับ
ครับอันนี้
อ่า อ่า ในส่วนของการเลือกโรงแรมแกรนด์ไชน่านะครับ คือจริงๆตัวผมเองพุ่งเป้ามาที่โรงแรมแกรนด์ไชน่าแบงคอกเป็นที่แรกครับ เพราะว่า ด้วยชื่อแล้วก็ด้วยความเก่าแก่ของและความผูกพันเกี่ยวกับความเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ เราก็ให้ความสำคัญที่จะพุ่งมาที่โรงแรม Grand China Bangkok ก่อนเป็นอันดับแรกครับ
ถามทางด้านแกน
คุณพี่บ๊อบอะคะเออคุณพี่บ๊อบอะ
อ่า
จริงๆอ่ะผมอ่ะ
เป็นครั้งแรกที่สนับสนุนเวทีไหมคะ
ครับจริงๆผมอยากจะตอบคำถามเนี่ยแทนพี่ไบรท์มากกว่าแล้วก็อยากจะขอบพระคุณกองประกวดด้วยที่เลือก
โรงแรม
Grand China นะครับไม่ว่าพี่ไบรท์เนี่ยจะเลือกเป็นที่แรกหรือเปล่านะแต่ผมรู้ว่าพี่จะเลือกเป็นที่สุดท้ายแน่นอนเพราะว่าเวที Miss China เนี่ย Miss Chinese เราจะไม่เลือก
Global
Grand China ได้ยังไงถูกต้องไหมล่ะครับ
ถูกต้องเลยครับ
เออทำเลก็ดี
เราเลือกที่นี่ทุกปีเลย
ชื่อก็ใช่ ขอบพระคุณมากครับทุกปีเลยนะ
ครับ
สื่อเยอะด้วยนะ
ตามนั้นแหละครับ
ตามนั้นแหละครับพี่ไบร์ทขอบพระคุณครับ
ความพร้อมของโรงแรม
ครับ
ที่ต้อนรับนางงามเป็นยังไงบ้างคะ
พร้อมมากครับเดี๋ยวก็ต้องคือถ้าพร้อมจริงหรือเปล่าเนี่ยฟังจากผมเนี่ยอาจจะไม่เชื่อ
ใช่
แต่ถ้าหากว่าถามจากผู้เข้าประกวดทั้งยี่สิบสองท่านเนี่ยผมเชื่อว่าโรงแรมของเราเนี่ยดูแลดีแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทางด้าน hospitality service อาหารทุกอย่างนะครับหรือ location เนี่ยสำคัญมากที่สุดคนจีนเนี่ยเขาจะพูดอยู่สามอย่างอย่างนี้นะครับว่าเวลาที่เราจัดอะไรก็ตามเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็คือเทียน时地利人和คำว่าเทียน时นี่ก็คือจังหวะเวลาจังหวะนี้เป็นจังหวะที่คนไทยคนจีนเราควรจะรักกันมากที่สุดและเราต้องการที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวนี่จึงเป็นจังหวะเวลาที่ดีครับสองก็คือตี้ลี่หรือว่าตี้หลี่นั่นก็คือ location ทำเลตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นทำเลทองเป็นท้องมังกรใจกลางเมืองนะฮะซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดของกรุงเทพมหานครสามก็คือเหรินเหอนั่นก็คือทุกคนที่มาประกวดตั้งแต่ผู้จัดกองประกวดคณะกรรมการจนกระทั่งถึงน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนเมื่อกี้นี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามีความสามารถมากมายขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่บุคลิกหน้าตาภาษาทักษะต่างๆเมื่อพร้อมสับทุกประการนี้นะครับผมเชื่อว่านี่คือหนึ่งในโครงการประกวดที่ดีที่สุดสำเร็จที่สุดอย่างแน่นอนครับ
โรงแรมเหมาะกับเวทีแล้วคิดว่าสาวงามที่จะได้มงอะค่ะในในมุมมองของคุณพี่บ๊อบคิดว่าจะต้องเป็นยังไง
คือเนื่องจากเป็นตำแหน่ง Miss Chinese นะครับจะต้องมีความเป็นจีนนะฮะแต่จะต้องไม่ทิ้งความเป็นไทยเพราะว่าเป็นเวทีที่จัดขึ้นในประเทศไทยนะฮะก็คือจะต้องมีสองอย่างนี้แหละเป็นคนไทยเชื้อสายจีนคนจีนเชื้อสายไทยอะไรแล้วแต่แล้วก็จะต้องรู้เรื่องวัฒนธรรมอันนี้สำคัญมากและที่สำคัญคือหลังจากได้ตำแหน่งแล้วต้องมีความสามารถในการที่จะถ่ายทอดวัฒนธรรมได้ไม่ใช่แค่รู้ภาษาจีนดีหรือภาษาไทยดีแต่ผมว่าสำคัญก็คือวัฒนธรรมทั้งสองประเทศเนี่ยนะฮะต้องสามารถถ่ายทอดไปให้โลกใบนี้รู้ได้ครับ
อย่างวันนี้ครับเออเปิดตัวสาวงามแล้วมีน้องอันอันที่เป็นขาเหล็กแล้วเออจะแสดงให้เวทีเราเปิดกว้างแบบจะสะท้อนยังไงบ้างครับกับเวทีเรา
จริงๆ เวทีของ Miss Chinese Global Thailand นะครับ ของผมก็ถือว่าเราเป็นเวทีแห่งการเท่าเทียม ขอให้น้องๆ มีความสามารถ แล้วก็ตั้งใจที่จะสืบสานความเป็นไทยเชื้อสายจีน ผมยินดีที่จะรับเข้ามาอยู่ในบ้านของ Miss Chinese Global Thailand ครับ
อย่างรอบเก็บตัวครับจะมีการเก็บคะแนนอะไรยังไงบ้างครับเราจะดูจากอะไร
อืม ตัวรอบเก็บ รอบเก็บตัวครับ เราก็จะมีการเก็บคะแนนจาก อ่า ดูจากทัศนคติของน้อง แล้วก็การเรียนรู้ที่พัฒนาการของน้องเป็นหลักอะครับ เพราะว่าอย่างที่จอนนี่ผู้จัดการกองบอกนะครับ ก็คือเราจะมีกิจกรรมต่อจากนี้อีกประมาณ สอง เดือน ตรงนั้นอะจะเป็นตัวตัดสินครับว่าน้องมีศักยภาพมากพอที่จะเป็น Miss Chinese Global Thailand หรือเปล่า
ตอนนี้ผ่านการเก็บตัวมาได้หลายวันแล้วอะครับ พอจะเล็งเห็นไหมครับว่า มีใครอยู่ในดวงใจบ้าง
จริงๆแล้วเป็นคำถามที่ยากมาก เพราะว่าตอนนี้น้องๆทุกคนน่ะด้วยศักยภาพแล้วก็ด้วยความสามารถของน้องที่แตกต่างกันเนี่ย แล้วก็หลากหลายเนี่ย ตอนนี้ต้องบอกว่าตัดสินใจยากครับ
แต่ก็มีไหมคะ
อยากจะบอกอะไรน้องๆไหมครับ
แต่ก็มีใช่ไหม
แต่ก็มีอยู่ในใจครับ
อืมต้องเป็นแบบไหนคะพี่ไบร์ทในในมุมของพี่ไบร์ทนางงามที่จะมา
แต่หลายคน
เอ่อพิชิตมง
พอยต์ พอยต์ของผมก็คือน้องๆต้องมีความรักและพร้อมที่จะสื่อสารความเป็นไทยเชื้อสายจีนออกไป อันนี้คือ พอยต์หลัก ใครที่ภาพชัดที่สุดคนนั้นแหละครับ จะได้เป็น Miss Chinese Global
ส่วนสำคัญคือ ต้องพูดจีนได้ด้วยไหมคะ
จริงๆอย่างที่ อ่า ดร.ป๊อกบอกไม่จำเป็นต้องพูดจีนได้ครับ เราเน้นที่ความสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีซะมากกว่าครับ
เป้าหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทางผู้จัดการกองน้องที่ได้ก็คือจะพาไปเปิดตลาดที่จีนถูกไหมคะพี่หาวพูดนิด
จริงผมว่าทุกวันนี้มีโอกาสหลากหลายเนาะแล้วก็มันมีโอกาสมากมายเขาอย่างเราเห็นอาจจะมีไม่ว่าจะเป็นรายการหรือว่าพวกซีรีส์หรืออะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งโซเชียลมีเดียของน้องๆเอง ทุกวันนี้ก็จะมีคนไทยหลายคนที่ไปมีฐานแฟนคลับที่จีนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เชื่อว่าเราอยากจะสนับสนุนนะครับ อะไรที่เราทำได้เราก็จะอยากจะช่วยให้น้องๆเนี่ยนะครับมีฐานตรงนี้
อยากจะบอกอะไรกับน้องๆไหมบ้างไหมคะว่าการที่จะไปเปิดตลาดที่จีนน่ะน้องต้องมีความพร้อมทั้งในเรื่องของเอ่อศักยภาพแล้วก็รูปลักษณ์
ครับจริงๆผมว่าข้อได้เปรียบของคนไทยก็คือคนจีนเราเราเราเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วเขาก็จะชอบเนาะเขาเอ่อเราก็ใกล้กันด้วย เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้น้องๆใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียของตัวเองก็ขยันที่จะทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออโชว์ความเป็นแต่ละคนก็เป็นลูกหลานลูกหลานคนจีนด้วยเนาะก็โชว์ตรงนี้ออกไป ผมว่ายังไงก็เขาก็ชอบได้ไม่ยากนะครับส่วนภาษาเนี่ยจริงๆพูดได้พูดไม่ได้ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมว่าน่ารักอยู่แล้วนะครับ
สุดท้ายอยากให้พี่ไบร์ทพูดถึงไทม์ไลน์ของหลังจากนี้ว่าอีกสองเดือนกว่าจะถึงรอบ final ค่ะน้องๆต้อง ทำอะไรบ้างแล้วก็เอ่อสิ่งที่น้องๆจะต้องเอ่อเตรียมตัวเตรียมความพร้อมในวันนั้นที่จะพิชิตมงต้องยังไง
ก็จริงๆกิจกรรมหลังจากนี้สองเดือนนะครับ มันจะมีความหลากหลายทั้งกิจกรรมที่เราทำเป็น ซี เอส อาร์ กับมูลนิธิปอเต็กตึงเนาะแล้วก็กิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่ทำกับศาลเจ้าตระกูลแซ่ต่างๆ ที่เราจะตระเวนเข้าไป ให้น้องๆทำความรู้จักกับแซ่ตัวเองได้มากขึ้น ไปถึงรากเหง้าของ ประเพณีวัฒนธรรมจีนของ ของคนไทยเชื้อสายจีนของเราครับ แล้วก็ สิ่งที่อยากให้เตรียมตัวก็คือใจครับ เตรียมใจให้พร้อม สำหรับรอบ final ในส่วนของศักยภาพน้องๆอ่ะ ที่ว่ามันมีอยู่ จนล้นแล้ว
สุดท้ายอยากให้
คุณว่าอ่ะคุณวีว่าพูดสุดท้ายเลยกับพี่หาพูดฝากถึงน้องๆก็ได้หรือว่าวันได้มงแล้วน้องๆอาจจะมาแบบ คืนแรกที่โรงแรมอีกก็ได้
ครับก็อยากจะ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า เราไม่ใช่เวทีทดสอบภาษา ไม่ใช่สนามประลองภาษาจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาจีนก็ได้ สำคัญคือคุณมีทักษะในการถ่ายทอดวัฒนธรรม ระหว่างสองเชื้อชาติก็คือไทยและจีน อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับ ตั้งแต่ ก่อนที่จะได้รับตำแหน่งเลยจนกระทั่งถึงรับตำแหน่งแล้ว ก็คือไม่ลืมรากเหง้าความเป็นไทย แล้วก็มีความรักในความเป็นจีน ก็ถือว่ามีความสามารถและคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้รับตำแหน่ง Miss Chinese แล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะ อันอัน เมตตากิติสุวรรณค่ะ เอ็ม ซี จี ที ศูนย์เก้า ค่ะ แรงบันดาลใจที่ตัดสินใจมาประกวดในเวทีนี้นะคะ ต้องบอกว่าอันเป็นอาหมวยที่ใส่ขาเหล็กค่ะทุกคน ทุกคนอาจจะคิดว่ามันคือข้อจำกัดใช่ไหมคะ แต่อันไม่อยากให้มองว่าเป็นข้อจำกัดค่ะ อันอยากให้เวทีนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเวทีที่แสดงให้เห็นค่ะว่าไม่ว่าเราจะมีสภาพร่างกายแบบไหนค่ะ ทุกคนสามารถเฉิดฉายแล้วก็ประสบความสำเร็จในรูปแบบของตัวเองได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ซี จี ที หนึ่งสี่ อิงฟ้าจึงชัยชนะอันโตะนะคะ ชื่อจริงก็คือจ้วงมิงจู้นั่นเองนะคะ สำหรับ แรงบันดาลใจนะคะที่มาประกวดเวทีนี้นะคะ ก็คืออากงของหนูนั่นเองนะคะ อากงหนูก็คือเป็นคนจีนนะคะ คนจีนโถเล้งนะคะ นั่นเองนะคะ ก็ ท่านมักจะสอนหนูแล้วก็ มักจะให้ ความรู้เกี่ยวกับความเป็นจีนเสมอมาค่ะ ว่าสมัยอากงเนี่ยเขาต้องเอ่อกว่าจะอพยพมาประเทศไทยได้เนี่ยจะต้องผ่านต้องแบบเสื่อผืนหมอนใบโล่สำเภามานะคะ อันโตถูกปลูกฝังแบบนั้นมาเสมอเลยนะคะ ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้อันโตมีความสนใจในเวทีนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นมีบริบทตรงกับความเป็นตัวของอันโตด้วยนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งสำคัญเลยนะคะ แรงบันดาลใจความต้องการของหนูนะคะ ที่อยากจะ ส่งต่อนะคะ ส่งต่อความเป็นจีนนะคะ ให้โลกได้รับรู้ว่าสาวหมวยอย่างพวกเราก็ไม่ได้มีดีน้อยกว่าใครค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
สามต่อจ้า เสียงดังๆ
สวัสดีค่ะเอ่อ เอ็ม ซี จี ที ยีนะคะ ชิสนุชา ชีวินกิติบุญค่ะ นี่เป็นเวทีแรกการประกวดของหนูนะคะ ถ้าถามถึงแรงบันดาลใจสำหรับหนูก็เอ่อหนูเกิดที่จังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วก็เติบโตที่บนดอยแม่สลองค่ะ ไม่ทราบว่าทุกท่านเคยไปหรือเปล่า เอ่อแต่ที่แรงบันดาลใจของหนูก็อาจจะอยู่ที่คุณยายค่ะ แล้วก็ I wanna represent ดอยแม่สลองค่ะเอ่อที่ที่หนูเติบโตมา แล้วก็ทุกเทศกาลทุกคำสอนนะคะที่หนูได้รับมาจากบ้าน ทุกการสัมผัสที่หนูได้รับมาหนูอยากจะมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับคนรุ่นใหม่ค่ะ เราจะเดินไปด้วยกันค่ะ Miss Global Miss Chinese Global Thailand ฝากเชียร์เอ่อเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ แล้วก็สาวๆ งามทั้ง ยี่สิบสอง คนของกองเราด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ เอ็ม ซี จี ที หนึ่งสาม เอิญนรินทร์รัตน์ ตู้ทับทิม เป็นคุณครูสอนเด็กพิเศษ และเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาผู้ที่ผ่านความรุนแรงทางเพศค่ะ แรงบันดาลใจในการมาประกวดคือลูกศิษย์ของเอิญค่ะ ลูกศิษย์ของเอิญเป็นเด็กที่มีความต้องการพิเศษ เขามีความฝันว่าเขาอยากเดินบนเวทีแล้วใส่มงกุฎสวยๆ เขาไร้เดียงสาจนไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเรียกว่านางงามค่ะ เขาบอกเอิญว่า เขาคงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาประกวด เพราะเขาไม่เคยเห็นคนแบบเขาได้ขึ้นมาบนเวทีเลย เอิญทั้งในฐานะครู และในฐานะบุคคลออทิสติก ทั้งในฐานะพี่สาวของเด็กพิเศษ เอิญไม่อยากให้เด็กคนไหนมีความรู้สึกว่าความพิการหรือข้อจำกัดบางด้าน เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะฝันค่ะ และนั่นคือเหตุผลที่เอิญมาประกวดในวันนี้ หากเอิญได้รับตำแหน่ง เอิญอยากเป็นสะพานเชื่อมอดีต ปัจจุบันและอนาคต ให้เด็กให้คนรุ่นใหม่ได้เชื่อมโยงกับรากเหง้าและวัฒนธรรมของตัวเอง ให้เรากลับมารักมันได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ หากลูกศิษย์ของคุณครูดูอยู่ คุณครูก็อยากจะบอกว่า คุณครูจะทำเต็มที่เพื่อหนู และหนูสามารถภูมิใจในตัวเองได้เลย ไม่ว่าหนูจะเกิดมาเป็นแบบไหน เพราะสุดท้ายหนูจะเป็นลูกศิษย์ที่ครูรักเสมอค่ะ
เออ
อ่าคนต่อไปครับ
คนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ซี จี ที สองศูนย์ นิชา ณัฐนิชา อิสเสถียรค่ะ ความรู้สึกที่มาประกวดในเวทีนี้นะคะ หนูรู้สึกดีใจมาก แล้วก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าหนูมีเชื้อสายจีน แต่ก็ไม่สามารถพูดภาษาจีนได้เลย เพราะว่าเอ่ออาม่าของหนูอะค่ะ ได้เสียไปในตอนที่หนูยังเด็ก ก็เลยไม่ได้สืบทอดความรู้ของเขามากเท่าไหร่นัก แล้วก็หนูรู้สึกว่าคุณแม่ค่ะ เป็นแรงผลักดันให้หนูมาประกวดเวทีนี้มาก คือเหมือนว่า หนูก็อยากมาประกวดเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่า หนูไม่ได้มีความกล้ามากพอ แต่คุณแม่ก็อยากประกวดเหมือนกัน แต่ว่าก็อายุเยอะแล้วก็ไม่สามารถมาประกวดได้ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะที่ส่งหนูมา
อ่าน้องมิมี่ ดังๆนะลูก
สวัสดีค่ะ เอ็ม ซี จี ที สิบเจ็ด มีมี่ นัสซิมากิติสังวรา แรงบันดาลใจในการประกวดในครั้งนี้ ต้องบอกเลยนะคะว่าที่บ้านของมี่เป็นคนจีนค่ะ ซึ่งเป็นบ้านใหญ่ในการจัดเทศกาลทุกเทศกาลหรือเรียกว่าบ้านรวมญาตินั่นเอง มี่ได้แรงบันดาลใจที่จะมาประกวดเวทีนี้ เพราะว่ามี่อยากเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ ในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยจีนให้กับทุกคนได้รู้ว่าดีอย่างไรนั่นเองค่ะ และมี่เป็นคนสุดท้ายของในนี้นะคะ มี่ก็ขอเป็นตัวแทนสาวๆนะคะ Miss Chinese Global Thailand นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ยี่สิบสอง สาวงามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูป